ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้คือผมในรายการนักบุญใจบาปนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Survival Hardcore นั่นเอง นี่น่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะ อี พี นี้ผมจะไปสำรวจข้างนอกเพื่อจะไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จะหาสมุด enchant ดีๆมานะครับ ผมได้เตรียมตัวพร้อมแล้วก็ได้เดินออกเดินทางไปเลย เราไม่มีอะไรมากเราแค่ต้องการท็อตแล้วผมก็ได้เจอถ้ำแล้วก็น้องหมา ถ้ำนี้ดูเหมือนจะลึกมากด้วย ผมไม่กล้าไปสำรวจเพราะมันเป็น เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะนะ เป็นระดับ hard ด้วยผมเลยไม่กล้าลงถ้าลงก็อาจจะตายฟรีเลยนะครับ ผมก็ได้ขุดฐานแล้วก็มาสำรวจนิดหน่อย ก็มองว่าไม่มีอะไรมาก เลยคิดออกสำรวจต่อ เนื่องจากมันเป็นทางเป็นภูเขาเวอร์ชันนี้ทางภูเขาเยอะมากเลยทำให้การสำรวจลำบากหน่อยนะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นทะเลด้วย ผมก็ได้มาหาอาหารโดยการฆ่าปลา แต่ยังไงก็ตีไม่โดนสักทีหนึ่งจนผมเกือบตายนะ อี ดีนะที่หายใจทัน ผมก็ได้ขึ้นฝั่งแล้วก็มาตัดไม้ดีกว่า ครับโต๊ะครับแล้วก็มาคราฟเรือ ก่อนจะคราฟเรือเราต้องสำรวจก่อน ก่อนนี้อาจจะมีหมู่บ้านก็ได้ใครจะไปรู้ ก็ได้ขุดดินขึ้นไป ก็มาขุดต้นไม้นิดหน่อยแล้วก็เจอทางจะทำอีกแล้ว ก็เจอซอมบี้ รอบนี้เกือบตายของจริงครับทุกคนดูดิเลือดหัวใจครึ่ง ผมไม่กระโดดตีแล้ว เพื่อความปลอดภัย ตีธรรมดาดีกว่า ไม่ drop อะไรมาเลย drop แต่เนื้อเน่าแล้วก็เจอหมู กระโดดตีไม่เคยโดนเลย มือถือกระโดดตียากจริงๆนะครับ สำรวจต่อไปก็เจอเกาะต่อไปที่เป็นป่าเบิร์ชเหมือนกัน อะไรเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเกาะแบบภูเขาอะ ผมก็ได้สำรวจและล่าสัตว์มาเยอะแยะเลย สำรวจต่อไปจนมาเจอกับ biome forest ธรรมดาที่มีไม้โอ๊กสักทีหนึ่งนะ หลังจากที่ติดในสีขาวมานาน ก็เจอกับ น้องหมา ผมเลยให้กระดูกไป เทมไปหนึ่งตัวหนึ่งอันได้ อ่าอีกสักตัวละกันไม่รู้ได้ไหม ขอเทมหน่อยนะ มานี่ กินไหมอะกระดูกไปดี สองกระดูกสองตัว แล้วผมก็ได้มาย้อมสีให้ตัวหนึ่งนะ จะได้ไม่สับสน แล้วเรียกผมจะเรียกตามสีดีกว่า ไอ้ม่วงแล้วก็ไอ้แดงหมายเลขสอง ตอนอัดคลิปผมลืมใส่สีชมพูไปนะ โอ้ดูนี่สิ ผมคิดว่าผมจะกระโดดลงไปแบบสไปเดอร์แมน เสียวตายนะเนี่ย เกือบตายเหมือนกันนะ กี้ถ้าชนกับพื้น ผมคงไม่รอดแน่ แล้วผมก็ได้เจอกับ เกาะเกาะหนึ่งที่ไม่เป็นภูเขา ผมก็ได้ถือขวานมาเพื่อที่จะตัดไม้ เฮ้ย ลำ ลำบากจริงๆเลย ตอนนี้ผมอาจจะพูดยากหน่อยนะ อากาศมันหนาวมากเลย ผมก็ได้วางแคมป์ไฟ เพื่อความอบอุ่นของร่างกาย จริงๆเกมนี้ไม่ต้องการความอบอุ่นก็ได้ ผมก็ได้มาเช็คเวลาว่ากี่นาทีแล้ว ผมก็ได้ครับขวานเหล็ก เพื่อจะมาตัดไม้ ใช่ครับ แต่ว่าก่อนอื่นคืนนี้เราหลบ แบบ ใต้ดินดีกว่า ผมรู้ว่าตอนค่ำมันอันตรายมาก ผมก็ได้หลบใต้ดินมาชั่วคราวแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อมาย่างอาหาร ก็มาสำรวจ ก็เจอกับ skeleton ได้ไฟแล้วรอบนี้ มันยิงโล่ผมแตกครับทุกคน ผมเลยถือดาบแล้วก็ใช้วิชาจุก ผมจะวิ่งเข้าไปข้างหลังมันนะ แต่ว่าไม่ได้ทีถ้าฟันรอบเดียวแล้วผมก็คิดว่าน่าจะไม่ไหวเพราะว่าแมงมุมมาด้วยแล้วผมก็เลยวิ่งหนี วิ่งลงน้ำครับ เป็นไงล่ะ เห็นเยอะเลยผมฟันไปมั่วเลยครับ กดแกว่งดาบไปทั่วแต่ว่า skeleton ก็หาย หายไปไหนไม่รู้ ทำให้ผมหนีมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยไม่เชิงว่าบ้านดิแคมป์ ผมก็จะฆ่าวัวนะครับ แต่ว่าข้างล่างนั้นมี เรานะครับ ถ้าผมลงไปในน้ำมันจะลากผมทันที ผมก็ได้มาสำรวจข้างบนนิดหน่อย ก็เจอดราวด้วย เอาดี ตายกับแทนตัวเองเป็นไงล่ะ เออ ผมลืมบอกผมได้คราฟโล่ใหม่ด้วย ก็ตรงนี้ creeper มาระเบิด ผมได้ตัดออกไป monster เยอะจริงๆ ผมได้ตีซอมบี้ไปสองตัว ตัวไม่ทันระวังข้างหลัง มาดีมาดี ตูมระเบิดเป็นไงล่ะครับ โอ้ creeper อีกแล้ว เจอรอบหน้าจะล้างเผ่าพันธุ์เลย ผมได้เคลียร์ monster จนหมด ก็ได้มาถมดิน ที่ creeper ระเบิดไว้เมื่อกี้ ลำบากจริงเลย ก็เจอ creeper อีกตัวหนึ่ง รอบนี้ผมไม่ให้มันรอดแน่ มันระเบิดในน้ำ ทำให้ไม่มีแรงทำลายล้างเท่าไหร่ ผมก็ได้สำรวจต่อ แบบไม่หยุดหย่อน ก็เจอหมูก็ฆ่าแค่นั้นเอง แล้ววันนี้กระโดดไม่โดดอีกแล้ว ผมเลยไม่อยากกระโดดแล้ว ก็เจอกับแกะฝูงหนึ่งในที่สุดก็ได้ครับเตียงสักทีหนึ่ง ผมก็ได้ตั้งสมาธิแล้วก็กระโดดตีแตก กระโดดตีแตก เอ๊ะทำไมรอบนี้ติดสองตัวติด ผมก็ได้มาถมดินเพื่อจะคราฟ ไม่ใช่คราฟสิ เพื่อจะทำที่ปลูกผัก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ผมก็ได้คราฟกล่องมา ก็วางของแล้วก็วางชูการ์เคน เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย